ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนา ของเซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้มาอยู่กับพ่อเพชรเนาะพี่น้องเนาะก็สิโทรเอา โทรหาพ่อ นะครับ ครับมื้อวัน ศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบเก้ากันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ห้าศูนย์ แปดหกสอง ครับเลขล่างก็ออกศูนย์แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนผาสุกพี่น้อง สีได้เนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนผาสุก บนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้อง เน้นที่แปด แปดมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นศูนย์แปดนะครับล่างศูนย์แปด ครับ เอาแปดนี่วิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นนี่สิโทรเอาได้พี่น้องเด้อโทรสัมภาษณ์พ่อเพิ่น นะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันไปฟังน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นแต่พ่อแต้มในจอนะผมคุยน้ำแต่มือแรกผมเนาะ
ว่า เออ
<laughs> เออดีใจดีใจดีใจถือว่าเลขสิเข้ากันสักงวดนี่
กะ ผมก็เอามาลงคงวดนะเอาน้ำพ่อเพชรพ่อเพชรส่งมาให้
เออผมก็นำเบิ่งทุกงวดด้วยล่ะคือกันนั่นล่ะคุณพ่อเอ้ย
ครับ
ทีมกันบ่ได้ดอกเพราะว่าติดตามผมมาตั้งแต่แรกเริ่มพุ่นเว้ย
ครับผม
ก็ท่านได้ประสานกันพุ่นเนาะ
เอองวดที่ผ่านมากับแปดกับเก้าเน้นที่แปดเนาะพ่อเนาะแต่ว่าจับบ่เข้า
เออก็วังหันมันก็เลขเขาแต่เลขวิ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เขาดิ้นหนีซื้อดอกที่จริงมันบังไว้หน่อยๆคุณพ่อถ้าเพิ่นปีนเลขเก้าแน่เพิ่นก็อาจจะได้อยู่ดอกถ้าบุญเพิ่นฮอดเนาะ
ครับ แม่นอยู่
มันมีเก้าสองอยู่หันอยู่บาดนี้จับเก้า
เออ
จับแปดผัดนั่นเขาเอาเลขหกมาพาเครื่องมันก็บ่ได้แล้วเนาะคุณพ่อเนาะแปดสองก็ได้เนาะ
<laughs> เออ
อืมมันหนีเอาไปยังสั้นล่ะที่จริงรักมันเข้ามาอยู่ดอกแต่ว่าผมก็จับให้บ่ถือคุณพ่อบารมีผมยังบ่ทันถึง
ครับ เออแต่ว่าเลขวิ่งก็แม่นอยู่นะพ่อเนาะ
อ่าก็ ก็คือหลายก็ผิดอยู่ดอกเลขวิ่งหว่าแต่ว่าจับกูกะผิดผิดถือๆก็คือเห็นมันนั่นแหละเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
ก็จะให้ถือจะได้คุณพ่อเอ้ย
เอออยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มันถือกเนาะเนาะ
เอออย่าง เอฟ ซี เพิ่นได้ผมยังคันเพิ่นได้มันก็สิเดินไปได้ทุกอย่างเนาะยอดวิวของคุณพ่อก็สิขึ้นแน่พ่อได้น้ำมูกน้ำมันเติมของพ่อเพชรก็สิขึ้นน้ำเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
เออคันมันมีแต่ลุยๆเละๆไปกับมันก็พอแล้วเนาะใจผมก็อยากให้ได้แต่ได้แต่ผมก็ศึกษาไปเรื่อยอยู่ดอกคุณพ่อผมก็คือว่าผมก็เก่งเรื่อยอยู่ดอกเดี๋ยวนี้ก็หาก็ซ้ำจบปสองปสามนี่ล่ะ
ครับ เออค่อยเก่งค่อยนั่นไปละ
ไปเพราะว่าบ่เศร้าคำนวณจะคืออะไรผมเฮ็ดอยู่ตลอดผมอยากสำเร็จนั่นนะ
ครับผม
ผมอยากรู้ว่ามันเป็นหยังมันคือเฮาเฮ็ดมาถือมาเบิดแล้วว่าทางงวดถัดไปมันคือหน่วยไปยังสั้นนี่นะอยากรู้ว่านี่อ่ะ
เออ
จริงๆนั่นย้อนหลังคืนนี่มันเป็นตะซื่อแถเป็นตะถือนั่นนะนะเพราะงวดงวดถัดไปปั๊บนี่มันสิเพี้ยนโลดน่ะนะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
เลขมักจะเป็นจังซั่นเอาคุณพ่อพร้อมแล้วบ่นี่
ครับผมเดี๋ยวผมเขียนซื้อกันพ่อ
เออของวันที่ยี่สิบสองนี่ล่ะอันแต่ว่าของบ้านเฮาเราจังเอาดอกเนาะ
ครับผม
เอาของบ้านเพิ่นนี่ล่ะสกอนเอาวันที่ยี่สิบสองเป็นของวันจันทร์เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
วิ่งของตัวคือเก่าเด้อสี่กับห้า
เดี๋ยวพ่อ
ครับ
เอา ผม
สี่กับห้า
คอยเขียนมันนำพ่อเดี๋ยวเด้อ
ครับบนล่างน้ำกันนะคุณพ่อสี่กับห้านี่กับพ่อเน้นตัวใดดอกในใจกับมักซีที่ละแห้งว่าแต่ว่าไปตามสูตรนี่ล่ะแต่ว่าแต่จริงๆอ่ะผมก็สีให้ไปแค่สองตัวนึงดอกเลขแต่ว่ามีตัวสำรองน้ำก็เลยจับรวมกันไปรวมทั้งหมดมันจะเป็นหกจุดเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ ครับ
ก็มีสี่กับห้าเป็นเลขวิ่งบนล่างอยู่ด้วยกันมันจับคู่ศูนย์สี่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
เออจับคู่
บนล่าง วิ่งเนาะพ่อเนาะ
จับวิ่งบนล่างอยู่ด้วยกันสี่กับห้าบนเน้นจับตัวดอกคุณพ่อเสมอกันนั่นล่ะเออแล้ววันนี้ก็ผมจับคู่ให้ก็มีศูนย์สี่คู่ศูนย์สี่
ครับพ่อเดี๋ยว
เป็นเลขไอ้เลขน้องอะที่ผมจับมาใส่นี่ว่ามีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองนี่แหละก็มีศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์สี่
ศูนย์สี่นะพ่อเนาะ
ศูนย์สี่แล้ววันนี้ก็ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าตัวที่สามกับหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่ตัวที่สี่
ครับ
หนึ่งห้า
ฮะ
ห้า
ศูนย์ห้าบ่พ่อโอ้
มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้า
โอ้หนึ่งห้า
วันนี้ก็สองสี่วันนี้
สองสี่
ครับตัวสุดท้ายสองห้า
สองห้า
ครับงั้นเอาเลขตัวไปจากสองชุดเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับพ่อเดี๋ยวอันนั้นพ่อมีมีตัวเน้นไหนบ่จับคู่นี่
เออผมเน้นให้ศูนย์สี่กับศูนย์ห้าคุณพ่อ
อ๋อครับ
สองชุดที่จับคู่ให้ในเลขสามตัวนี่มีสองชุดเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับแป๊บเดียวได้พ่อเด้อ
ครับ
ผม
นี่เอาบ่เนาะเออ
แพ้ก็พ่อ
ตังนี่สิเอาอยู่บ่เออ เอาไว้จังน้อยเนาะคุณพ่อก็คือสิบ่หลายตัวเกินไปมันตัวกันมันสองตัวก็บ่เน้นตัวใดดอกกันไว้หาลังเทื่อมันไปจังซั่นนะ
ครับครับ
กับหนึ่งแล่นเขาใส่กันจังซี่นะ
ครับผม
ย่านหา แล่นเขาใส่กันจังซี่นะก็เลยสิกันไว้หนึ่งศูนย์กับห้าสี่เด้อคุณพ่อเด้อ
เอา
เอาไว้ เอฟ ซี เพิ่นแนมซื้อดอกหาลังเทื่อเพิ่นโอ้เลขสงใจเพิ่นมีห้าสี่เพิ่นนำโลดมันมีสิทธิ์ถือเพราะว่ามันมาในหันแหม่
กันหนึ่งหนึ่งศูนย์ที่พ่อ
หนึ่งศูนย์กับห้าสี่เอาไปให้ เอฟ ซี เพิ่นแนมซื้อดอก จริงๆผมก็จะให้ไปแค่ศูนย์สี่ศูนย์ห้านั่นละบ่เอาให้หลายตัวหรอกว่าแต่มันแบบมีตัวแอมมานำเนาะก็เลยให้เป็นมันครบชุดซะให้เพิ่นตีหน้าเอา
ครับผมครับผมกันไว้จังไหม
ครับตัวนี้ก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ล่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้ก็เลขสามตัวเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
มีหกศูนย์สี่คุณพ่อ หกศูนย์สี่ให้สองชุด หกศูนย์สี่แล้วก็หกห้าสี่คุณพ่อ สองชุดนี่ล่ะคุณพ่อกับวงกลมตัวนี้ล่ะ เอฟ ซี เพิ่นผมมักหกศูนย์สี่เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับผม
หกศูนย์สี่บัดนี้ให้ทีหน้าจังนึงเด้อมันมักสี่มีเลขตัวแหลผมเอิ้นตัวแหลแล้วผมจะให้เป็นอย่างที่หกกับเก้านี่มันเป็นเลขตัวแหลเวลาเอาจริงเขาตีลังกามันสิเปลี่ยนรูปทันทีเลยคุณพ่อ
ครับผมพ่อ
รูปลักษณ์ได้ว่าเราไปเปลี่ยนจากเก้าเป็นหกทันทีนะอยู่นี่นี่มันผัด มันผัดมีเลขตัวแหลอยู่ตัวนึงเดี๋ยวนี้มันมีเลขหนึ่งอะนะคุณพ่อถ้าเขาตีลังกามันจะเป็นเจ็ดได้ทันทีอาจจะเป็นเจ็ดสี่เจ็ดห้าเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ ครับผมครับผม
เขียนใส่เด้อคุณพ่อไปเขียนใส่มันจะหลายเป็นคำอธิบาย
ครับบ่เขียนหรอกพ่อผมบ่เขียน เอาตามนี่ละ
เรื่องนี้ก็หลายแล้วนะ
ครับหกหางเจ็ดแปดกับตัวกันได้อพี่น้อง
หลายจะวิ่งกับค่อยบ่ค่อยรุดปานใดดอกรุดก็รุดหน่อยเด้อคุณพ่อเด้อแต่ในตัวประกบนี่ก็
ครับ
มักจะไปแต้มนึงจังซี่คืองวดเมื่อกี้นี่ก็มันก็แปดสองน่ะมันมีอยู่แล้วแต่มันมาอยู่ในมันถืออยู่แต่มันเอาหัวมาเสียบข้างน่ะนะคุณพ่อ
ครับ เอางวดนี้มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
ห่วยก็มั่นใจคือเก่าคุณพ่อเพราะว่าสูตรผมใจน้ำสูตรเนาะ
ครับ ครับผม
ผมเองผมไม่ได้มั่นใจผมได้คุณพ่อเอ้ย
ครับ
กูถ้ามั่นใจยังซี่เพราะว่าเขาก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนี่เนาะ
อ่า ครับ เอาผมขอบคุณหลายๆนะพ่อเด้อ
ครับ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 
ครับขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพ่อเนาะ
ให้ฟังขอให้ดับใจรวยขอให้โชคดีสู่ผู้ทุกคนทั้งสองช่องเพิ่นนั่นล่ะพ้องเด้อขอให้เจริญเรื่อง
ครับ ครับ
เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนเข้ามาก็ขอให้ร่ำรวยรวยในวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ลาวเซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งสี่กับห้าพี่น้องพ่อพะเนียนให้ศูนย์สี่กับศูนย์ห้า ครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้าเนาะพี่น้องเนาะกันกับหนึ่งศูนย์สี่ห้าสี่ เลขสามตัวก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังได้พี่น้องจะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม